เวกัส
สวัสดี
ขนไก่ชีอ่ะ
ทำไมล่ะ
พี่ไก่พิมพ์ลีโดสิเลิศ
นั่งตรงนี้ค่ะลูก โอ๊ย มีนะ แกนมา
อะไรคะ
สามคนหลังจ้ะ เห็นไหม บูมออกกล้องเร็ว
น่ารักอ่ะ
อุ้ยน่า
ไหนอ่ะ
ไปคุณลูกออกก่อนให้ปุ้มมาลงทีละเร็วสิ แกมา ปุ้มมาดิ
โอ้ยมันไม่สวย
สวยจะตาย เป็นไงเพื่อนๆสมาชิก ยังไงคะสมาชิก
มีเสียงด้วยเหรอ
พูดไปเลย
มีสิ
มีเสียงด้วยเหรอ
ยังไงคะ
เป็นไงคะสมาชิก
พร้อมไหมวันนี้
พร้อมไหมเราต้องมีถอนนะคะ
ใช่
อยากถอนมาก นี่ดูฟันก่อน โอเคนะคะ โอเคนะ
ถ้าพร้อมแต่งตัวมาเลย
ถ้าพร้อมต้องแต่งตัวมาเลยจ้ะ
รู้เรื่องนะคะสมาชิกทุกคน เราไปด้วยกันเราจะไม่ทิ้งกันเข้าใจไหมคะ แต่แค่นี้ก่อนนะตอนนี้แค่เหมือนลองทำ video ดูนะว่า มันดีไหมอะไรยังไงต่อไปเพื่อนๆจะมีอะไรก็จะได้มาลงให้ดูกันนะคะ โอเคค่ะ กูควรจะไปเปลี่ยนฟันด่วน ไหนอ่ะ
Stop stop เร็วๆคุณแม่
อันไหนอ่ะคุณลูก
อืม